ตอนที่200เดินทางกลับ เจ้าหนุ่มความสามารถของเจ้าที่มีทำให้ตาแก่ที่อยู่มาหลายร้อยปีเช่นข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนักปู่มู่กล่าวขึ้นขณะเดินเข้ามา ท่านปู่มู่ดูเหมือนท่านยังคงสบายดี จูเยเว่เพียงกล่าวทักทายกลับไปด้วยรอยยิ้ม ข้าเองก็ต้องขอบใจเจ้ามากเช่นกัน ไม่เพียงเจ้าจะช่วยหมู่บ้านพวกเราให้เป็นอิสระ แม้แต่ศัตรูของเผ่าพันธุ์พวกเรา เจ้ายังเป็นผู้ลงมือกำจัดลงด้วยตนเอง ไป่ซานที่เดินเข้ามาพร้อมไปหอเวียนอได้กล่าวขึ้นด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างใจจริง ท่านคิดมากเกินไปหากซีซีไม่ช่วยชีวิตข้าในวันนั้น ก็คงไม่ได้มีข้าในวันนี้ เมื่อเห็นท่าทีถ่อมตนของจูเยเว่ไป่ซานและไปหอเวียนออดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ต้าเทียนได้ลอบมองจูเยเว่จากที่ห่างไกล แม้ตัวมันจะคิดว่าหลังจากที่ฝึกฝนใต้หุบเหวผนึกอย่างหนักจะมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับอีกฝ่าย แต่เมื่อเห็นการต่อสู้ก่อนหน้าด้วยตา ก็ทำให้มันทราบได้ทันทีว่าชั่วชีวิตนี้ไม่มีทางที่จะตามทัน ท่านพี่ซีซีได้เดินไปข้างต้าเทียนพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เพราะเข้าใจว่าพี่ชายคิดสิ่งใดทำให้ต้าเทียนที่ทราบว่าน้องสาวต้องการปลอบตน จึงเริ่มมีรอยยิ้มปรากฏที่มุมปาก หลังจากผ่านไปเพียงครึ่งชั่วยามศาสตราทั้งหมดได้กลับมาอยู่เหนือศีรษะของจูเยเวก่อนที่เขาจะเรียกพวกมันกลับเข้าไปในกระเป๋ามิติเช่นก่อนหน้า ตอนนี้คนของเจ้าทั้งหมดน่าจะปลอดภัยแล้ว จูเยเวได้หันไปกล่าวไปหลง ไปหลงพยักหน้าที่มีรอยยิ้มเล็กน้อยรับคำ ถ้าเช่นนั้นข้าจะไปนำพวกเขาทั้งหมดมาแล้วไปพบเจ้าที่สำนักหมื่นดาราก็แล้วกัน เพราะข้าเองก็คิดที่จะเดินทางไปกับเจ้าด้วยเช่นกัน เจ้าไม่คิดอยู่ที่นี่ ข้าอยู่โลกใบนี้มาถึง20,000 ปี และเป็นเวลาถึงครึ่งหนึ่งที่ถูกกักขัง ข้าเองก็ต้องการที่จะเดินทางอีกครั้งเพื่อคลายความเบื่อหน่ายหลังจากที่ถูกกักขังมาอย่างยาวนาน ส่วนลูกหลานข้าข้าจะให้พวกเขาเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตนเอง ท่านบรรพบุรุษพวกเราจะติดตามท่านไปทุกหนทุกแห่ง ไปซานได้กล่าวขึ้นมาพร้อมผู้คนในหมู่บ้านที่ต่างพยักหน้า ไปหลงที่คิดจะให้อิสระแก่เผ่าพันธุ์ของตนกลายเป็นประหลาดใจ เพราะหากพวกเขาอยู่ภายในโลกใบนี้ย่อมมีอิสระอย่างที่สุดและสามารถอยู่อย่างสงบสุขได้โดยไม่มีใครรังแก หลังจากที่ครุ่นคิดเล็กน้อยจึงได้หันไปกล่าวต่อจูเยเว เจ้าหนูข้าคงต้องขอให้เจ้าช่วยนำพาพวกเขาไปด้วย แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไปข้าและพวกเขาเมื่อพบสถานที่ที่เหมาะสมก็จะจากไปทันทีซึ่งระหว่างนั้นพวกเขาจะอาศัยอยู่ภายในปราการเทพสงครามเท่านั้น จูเยเวที่เข้าเจ้าได้พยักหน้าตอบรับเพราะหากเป็นการเดินทางพร้อมกันนับร้อยคนทั่วไป เขาคงไม่ค่อยสะดวกเท่าใดนักทำให้เขารู้สึกโชคดีไม่น้อยที่ได้ครอบครองปราการเทพสงคราม ไปหลงที่เห็นว่าอีกฝ่ายไม่คิดปฏิเสธก็รู้สึกมีความสุขอยู่ไม่น้อย ก่อนที่จะสั่งให้ผู้คนในหมู่บ้านไปรอคอยที่สำนักหมื่นดาราแล้วจึงจากไป ร่างของกลุ่มสตรีที่งดงามได้เดินมายังที่จูเยว่ยู่ ในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างได้ถูกจัดการจนเสร็จสิ้นแล้ว เช่นนั้นข้าคงต้องขอตัวลาเพราะข้าเองต้องไปแจ้งข่าวหลี่ฟางสิ้นให้แก่บิดาของนางนั้นทราบเป็นเสียงราชันเหมันได้กล่าวขึ้นมา เมื่อนางเห็นว่าเรื่องทุกอย่างได้จบลงแม้เสียงของนางจะนิ่งสงบแต่สัมผัสได้ถึงความรู้สึกเศร้าเสียใจอยู่ภายใน จูเยเวที่ได้ฟังเมื่อนึกถึงสีหน้าบิดาของหลี่ฟางสิ้นที่ทราบข่าวได้ส่ายศีรษะพร้อมทอดถอนหายใจออกมาก่อนที่จะกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง หากราชันเหมันต้องการให้ข้าช่วยเหลือสิ่งใด สามารถบอกกล่าวแก่ข้าได้โดยตรง แล้วก็ เมื่อกล่าวจบจูเยเวได้นำม้วนจารึกที่ว่างเปล่าขึ้นมา ก่อนที่จะวาดอักขระภาษาอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่อึดใจม้วนจารึกที่เปล่งรัศมีสีทองได้สว่างขึ้นมา พร้อมหมู่เมฆที่รวมตัวเตรียมก่อเกิดทันสวรรค์ แต่เพียงจูเยเวเหลือบตามองไปยังกลุ่มเมฆเหล่านั้น ทุกอย่างก็พลันสลายไปในทันที นี่คือม้วนจารึกปราการป้องกันที่ข้าปรับปรุงให้มันมีขนาดใหญ่มากพอที่จะครอบคลุมทั้งสำนักซึ่งต่อให้เป็นผู้มีระดับพลังระดับชะตาสวรรค์ระดับ9ก็ไม่สามารถที่จะสร้างรอยร้าวแก่มันได้ม้วนจารึกที่เพิ่งจารึกเสร็จได้ถูกยื่นไปยังเบื้องหน้าของราชันเหมัน ราชันเหมันนิ่งค้างด้วยความประหลาดใจแต่ครู่ต่อมานางก็ได้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ ข้าคงไม่สามารถรับมันไว้ได้ถือซะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แทนคำขออภัยที่มารดาข้าเคยล่วงเกินท่านอีกอย่างเมื่อกล่าวจบจูเยเว่ได้ส่งปราณเวทออกมาก่อนที่จะเริ่มแทรกซึมเข้าไปในร่างของอีกฝ่าย เจ้าคิดทำอะไรน้ำเสียงเกรี้ยวโกรธของราชันเหมันดังขึ้นมาเพราะไม่คิดชายหนุ่มเบื้องหน้ากลับคิดล่วงเกินนางต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ ขอท่านอย่าขัดขืนข้าจะส่งพลังปราณเข้าไปทำลายสัญญาโลหิตที่ท่านถูกมารดาข้าบังคับให้ทำในตาราชันเหมันเบิกกว้างดวงความตกตะลึงแม้นางจะรู้สึกไม่ยินยอมที่จะมีผู้ใดส่งพลังปราณเข้ามาในร่างของนางแต่หากปล่อยสัญญาโลหิตดังกล่าวทิ้งไว้ในร่างตัวนางเองก็รู้สึกไม่สบายใจเมื่อครุ่นคิดครู่หนึ่งปราณป้องกันทั่วร่างที่ขัดขืนจูเยเว่ก่อนหน้าก็ได้สลายไป มุมปากจูเยเวยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยก่อนส่งปราณเวทแทรกซึมไปในร่างของราชันเหมันอีกครั้งเพียงไม่กี่อึดใจจูเยเวได้พบบางสิ่งที่คล้ายยันสีแดงโลหิตล่องลอยภายในตันเถียนแต่เมื่อจูเยเวคิดจะใช้ปราณวิเคราะห์เพื่อหาทางแก้ไขกลับพบว่าปราณของตนเมื่อสัมผัสสัญญาโลหิตกลับค่อยๆถูกเผาไหม้ก่อนที่จะสลายลงไปภายในชั่วพริบตา สีหน้าจูเยเวกลายเป็นประหลาดใจหรือว่าเป็นเพราะพลังสายเลือดของข้าข้าเองก็คิดแบบนั้นเช่นกันมารดาเจ้าคงสลักในสัญญาโลหิตเมื่อสัมผัสปราณที่ไร้เจตนาร้ายของเจ้าจะสามารถทำลายสัญญาดังกล่าวได้ทันทีลี่อินได้กล่าวเสริมความคิดของจูเยเว เมื่อเขาพอเข้าใจเรื่องราวจึงได้ถอนพลังปราณออกจากร่างของราชันเหมัน เสร็จแล้วราชันเหมันกล่าวออกมาด้วยความงุนงงเพราะเขาเพิ่งใช้เวลาไปเพียงไม่กี่ลมหายใจ จูเยเวเพียงพยักหน้ายิ้มบางรับคำกล่าวซึ่งที่เขาให้ความช่วยเหลือนางไม่เพียงเพราะนางเป็นอาจารย์ของหลี่ฟางซินที่ตนเองรู้จักเป็นอย่างดีแต่นางนับว่าเป็นสตรีที่ดีผู้หนึ่งที่กล้าลุกขึ้นสู้เมื่อทวีปนภาครามตกอยู่ในอันตรายโดยไม่หลบหนีเขาจึงคิดช่วยเหลือนางสักเล็กน้อยก่อนออกจากโลกใบนี้ ราชันเหมันเพียงพยักหน้าเบาๆเช่นนั้นข้าขอตัวลาท่านลืมสิ่งนี้จูเยเวได้กล่าวพร้อมใช้พลังปราณส่งม้วนจารึกก่อนหน้าให้ราชันเหมัน ขอบคุณเสียงแผ่วเบาได้ออกจากปากของนางก่อนจะนำพาหนะออกมาแล้วนำพาศิษย์ทั้งหมดกลับยังสำนัก จูเอ๋อไหร่เจ้าจะกลับสำนักหมื่นดาราพร้อมกับพวกเราเลยหรือไม่เฟยหลงได้กล่าวถามขึ้นมาข้าจะกลับสำนักพร้อมกับท่านด้วยเมื่อกล่าวจบจีเหวินซานและเฟยหลงจึงพยักหน้ารับก่อนที่คนของไปซานจะขอจูเยเวเพื่อติดตามไปด้วยเช่นกัน ตอนที่201เตรียมออกเดินทางเมื่อจูเยเวกลับถึงสำนักหมื่นดาราจีเหวินซานต่างให้ศิษย์รับใช้จัดที่พักให้แขกทั้งหมด ซึ่งในช่วง1 เดือนก่อนเดินทางจูเยเวได้จารึกอาคมปราการป้องกันครอบคลุมสำนักทั้งหมดด้วยตนเองพร้อมกับหลอมศาสตราจำนวนมากให้แก่จีเหวินซานเจ้าตำหนักทั้งหมดรวมทั้งบิดาตนด้วยเช่นกันเพราะกระบี่ที่มารดาให้ไว้มีแรงสะท้อนกลับที่รุนแรงยามใช้งาน เมื่อเห็นว่าตนได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้สำนักหมื่นดาราเท่าที่สามารถกระทำได้จูเยเวก็ได้พักผ่อนในที่พักของตนและออกมาเดินรับชมบรรยากาศและให้คำแนะนำแก่ศิษย์และผู้อาวุโสในสำนักเป็นบ้างครั้งบางคราว จุดเวลาล่วงเลยครบ1 เดือนบริเวณที่โล่งกว้างที่ไม่ห่างไกลจากกลางทวีปมากนัก แฮกแฮกแฮกเสียงหอบหายใจเหนื่อยล้าของชายหนุ่มได้ดังขึ้นมาก่อนที่ตัวมันจะเริ่มยกยิ้มขึ้นมาที่มุมปากซึ่งตอนนี้เบื้องหน้ามันปรากฏอักขระขนาดใหญ่อยู่บนพื้นซึ่งสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันแปลกประหลาดที่แฝงอยู่ภายในเส้นที่ได้ถูกขีดเขียน จะสำเร็จหรือไม่คงต้องลองดูเป็นเสียงของหอเลียงออีที่ได้กล่าวขึ้นมาพร้อมกับหยดเลือดของมันลงไปในอักขระ อักขระอาคมเหล่านั้นเริ่มทอแสงประกายขึ้นมาอย่างน่าประหลาดก่อนจะกลายเป็นเสาแสงทะลวงขึ้นสู่ท้องฟ้า ฮ่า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 ความพยายามตลอด1 เดือนของข้าในที่สุดก็สำเร็จ เสียงหอเลียงออี้ได้หัวเราะขึ้นมาอย่างมีความสุขพร้อมในตาที่ทอประกายด้วยความรู้สึกคาดหวัง เมื่อเสาแสงเริ่มจางหายได้ปรากฏประตูบานใหญ่ขึ้นมาเหนือท้องฟ้าก่อนที่ประตูบานนั้นจะค่อยเปิดออก ร่างของชายผู้หนึ่งที่ได้ก้าวเดินออกมา ซึ่งมีรูปลักษณ์คล้ายชายวัยกลางคนที่ให้ความรู้สึกห่างไกลจากคำว่าธรรมดา เจ้าเป็นผู้เปิดใช้งานอักขระพิเศษของอดีตจากพรรอดิ ชายผู้ที่ก้าวออกมาได้มองมายังร่างของหอเลียงออี้พร้อมกลิ่นอายกดทับ หึเจ้าช่างกล้าไม่น้อย ต่อหน้าข้าจักรพรรดิแต่กลับกล้าที่จะทำตัวไร้มารยาทเช่นนี้ต่อข้า เมื่อกล่าวจบปราณกระบี่แหลมคมได้ทำลายแรงกดดันให้สลายไปในพริบตา พร้อมสายตาที่ไร้ความเกรงกลัวต่อชายเบื้องหน้า ความลึกซึ้งในกระบี่ระดับ9ชายผู้นั้นกล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นตระหนกเพราะชายหนุ่มเบื้องหน้าแม้ตัวมันจะใช้สัมผัสตรวจสอบอายุก็เพียงแค่ชายหนุ่มอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น แถมระดับพลังยังเรียกว่าต่ำต้อยจนน่าอดสู แต่ปราณศาสตราที่ได้ปลดปล่อยกลับสูงถึงระดับ 9 ซึ่งมันทราบได้จากปราณกระบี่สีม่วงที่แผ่กระจายออกมาจากกลาง เจ้าคงเป็นจักรพรรดิกระบี่คนปัจจุบันสินะ แต่ระดับความลึกซึ้งในกระบี่กลับเพียงระดับ 7 การที่ข้าหายไป 40,000 ปีกลับทำให้ดาวศาสตราสวรรค์ของข้าตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ หอลิเนงออี้ได้กล่าวพร้อมส่ายศีรษะด้วยความรู้สึกผิดหวัง เจ้า ท่านจะกล่าวว่าท่านคือจักรพรรดิที่สาบสูญเมื่อ 40,000 ปีก่อน ชายผู้นั้นเริ่มจับใจความในสิ่งที่ชายหนุ่มเบื้องหน้าได้ น้ำเสียงไม่อาจนิ่งสงบได้อีกต่อไป หรือว่าท่านคือนามข้าในอดีตอาจสูญหายตามกาลเวลา แต่เมื่อ 40,000 ปีก่อนผู้คนในพิภพสวรรค์ต่างเรียกขานข้าว่าจักรพรรดิกระบี่ชิงหยาง ดวงตาอีกฝ่ายเริ่มขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านจักรพรรดิกระบี่ชิงหยาง แม้มันพอจะคาดเดาไว้อยู่บ้างว่าน่าจะเป็นนามของผู้ใด เพราะระดับความลึกซึ้งกระบี่ที่ปลดปล่อยออกมา มีเพียงจักรพรรดิกระบี่ชิงหยางเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เคยไปถึง ทำไมท่าน ข้าไม่อยากกล่าวถึงอดีตให้มากความ แต่ข้าบอกเจ้าได้เพียงว่าหลังจากที่ข้าถูกทำร้ายได้เหลือเพียงเศษเสี้ยวของดวงจิต อีกทั้งยังตกมายังมิติระดับต่ำที่มีพลังฟ้าดินเพียงน้อยนิด ทำให้กว่าที่ข้าจะดูดซับพลังงานฟ้าดินเพื่อฟื้นฟูกลับมา ก็กินระยะเวลาถึง 40,000 ปีเมื่อได้ฟังที่อีกฝ่ายอธิบายสมองมันรีบเชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว เพราะมิติระดับต่ำที่ห่างไกลย่อมไม่มีทางที่จะมีใครรู้จักนามที่สาบสูญจากพิภพสวรรค์นับหลายหมื่นปีเช่นนี้อย่างแน่นอน อีกทั้งอีกฝ่ายยังสามารถใช้อักขระพิเศษที่มีเพียงผู้สืบทอดจักรพรรดิกระบี่เท่านั้นที่ทราบ ซึ่งทำให้มันสามารถเปิดช่องว่างมิติระหว่างตราประทับและอักขระเพื่อเดินทางข้ามมิติภายในระยะเวลาที่จำกัดทำให้ความสงสัยในตัวตนของอีกฝ่ายสูญสลายในทันที ท่านจักรพรรดิกระบี่ชิงหยาง ข้าคือจักรพรรดิคนปัจจุบันนามว่าเซี่ยฟง ร่างดังกล่าวได้โน้มตัวแสดงความเคารพ หอลีงออี้ยกมุมปากยิ้มด้วยความพึงพอใจ ก่อนพยักหน้ารับเป็นเพราะจิตวิญญาณกระบี่ที่ควบคุมร่างของหอลีงออี้เคยเป็นจิตวิญญาณสัตราของจักรพรรดิกระบี่ชิงหยางมาก่อน และผู้ใช้สัตราที่มีระดับความเข้าใจลึกซึ้งระดับสูง ย่อมนำอาวุธของตนติดตัวไปทุกที่ไม่ห่างกาย ทำให้มันทราบถึงทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตจักรพรรดิกระบี่เป็นอย่างดี ทำให้ตัวมันสามารถกล่าวเล่าเรื่องราวทั้งหมดราวกับเป็นเรื่องของตนเอง เรียกข้าว่าหอลีงออี้นาเมื่อ 40,000 ปีก่อนให้มันสูญหายไปกับกาลเวลา ชายผู้เป็นจักรพรรดิเคนปัจจุบันชะงักเล็กน้อยก่อนที่จะพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ท่านจักรพรรดิไม่สิคุณชายหอลีงออี้เช่นนั้นพวกเราเดินทางกลับไปยังดาวศาสตราสวรรค์ตอนนี้หอลีงออี้พยักหน้ารับคำกล่าวด้วยสีหน้าสงบ แต่ขณะที่เซี่ยฟงกำลังก้าวเท้าเข้าไปในประตูเบื้องหน้ากลับได้หยุดลงอย่างกระทันหันคล้ายสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง นี่มันสำนักหมื่นดาราณลานกว้างของสำนักผู้คนจำนวนมากต่างรวมตัวกัน ไปหลงเจ้าและผู้คนในหมู่บ้านไปรอภายในปราการเทพสงครามก่อนข้าได้แจ้งแก่เซียนเทียนให้จัดพื้นที่ให้พวกเจ้าอาศัยเป็นการชั่วคราวเรียบร้อยแล้วจูเยเวได้กล่าวกับไปหลงและผู้คนของมันที่อยู่ด้านหลังที่มีถึง500คนก่อนที่จะใช้เวทกระเป๋ามิติเรียกบางสิ่งที่มีลักษณะคล้ายปราสาทโบราณแต่ตอนนี้มันมีขนาดเล็กเพียงเท่าฝ่ามือเท่านั้นซึ่งมันคือรูปลักษณ์ที่แท้จริงของปราการเทพสงคราม ไปหลงพยักหน้ารับจูเยเวจึงได้เปิดช่องว่างมิติที่เป็นทางเข้าของปราการเทพสงครามเพื่อให้ทุกคนเดินทางเข้าไป นายน้อยท่านคงไม่ทิ้งข้าไว้ที่นี่หรอกนะขอรับเฟยซิ่วเริ่มกล่าวออกมาด้วยความกังวลเพราะท่าทีของนายน้อยคล้ายหลงลืมที่จะให้มันติดตามไปด้วย เจ้าต้องการไปกับข้าความสงสัยได้ฉายบนใบหน้าจูเยเวเพราะมันไม่คิดว่าข้ารับใช้ผู้นี้คิดจะติดตามตนออกไปยังนอกโลกที่ห่างไกลจากบ้านเกิด เหตุอะไรกันท่านไม่คิดจะให้ข้าติดตามไปด้วยจริงๆสีหน้าเฟยซิ่วกลายเป็นน่าเกลียดเพราะไม่คิดว่านายน้อยตนจะคิดในสิ่งที่มันกังวลออกมา เอาเถอะเจ้าสามารถติดตามข้าไปได้จูเยเวเพียงส่ายศีรษะเล็กน้อยก่อนกล่าว ทำให้มุมปากของเฟยซิ่วแทบฉีกถึงใบหูเมื่อได้ฟังพร้อมให้มันเดินเข้าไปรอคอยอยู่ภายในเช่นเดียวกับคนอื่น จูเยเวได้เก็บปราสาทโบราณเข้าไปในกระเป๋ามิติก่อนที่จะเดินไปหาบิดาและอาจารย์ปู่เพื่อกล่าวลาเพราะเซียนเทียนได้กล่าวแก่เขาว่ารูปลักษณ์สำหรับเดินทางข้ามห้วงอวกาศมีขนาดใหญ่เกือบเท่าสำนักหมื่นดาราทั้งสำนักหากเปิดใช้งานมันในตอนนี้คงสร้างความแตกตื่นให้ผู้คนไม่น้อยเขาจึงคิดเปิดใช้งานหลังจากออกไปจากสำนัก ตอนที่202ภัยมาเยือนอาจารย์ปู่ท่านพ่อขอท่านทั้งสองรักษาตนเองให้ดีจิวเหวินซานและเฟยหลงพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นข้าขอลาเมื่อกล่าวจบจูเยเวได้เคลื่อนที่ออกจากสำนักไปยังพื้นที่โล่งกว้างไร้ผู้คนเพื่อเปิดใช้งานปราการเทพสงคราม หลังจากที่ห่างจากสำนักหมื่นดารารามากกว่าพันลี้จูเยเวได้ค่อยหยุดร่างของตน เอาเป็นที่แห่งนี้ก็แล้วกันแต่ขณะที่กำลังคิดนำปราการเทพสงครามออกมากลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่น่าเชื่อที่ห่างไกลในพิภพระดับต่ำเช่นนี้กลับมีผู้ที่ครอบครองสายเลือดของเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์อยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนดังกล่าวได้แม้แต่น้อย หลังเขาเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาพร้อมกับหันหลังกลับไปมอง ซึ่งได้พบเจอกับร่างของเซี่ยฟงแม้เขาจะไม่เคยเห็นหน้าแต่สัมผัสเขาได้ร้องเตือนว่าชายผู้นี้ไม่สามารถล่วงเกินได้แต่ครู่ต่อมาจูเยเว่กลับต้องรู้สึกประหลาดใจเมื่อสังเกตเห็นร่างของหอลีงออี้ที่อยู่ด้านหลังของชายผู้นั้น เป็นเขาที่เจ้าต้องการพบหอลีงออี้เองก็รู้สึกสงสัยเช่นกันเพราะอยู่ดีอยู่ดีจักรพรรดิเซี่ยฟงกลับพาตนมายังที่แห่งนี้และพบเจอกับชายผู้เป็นศัตรูกับเจ้าของร่างเดิมของมัน หรือว่าเขาจะเป็นสหายของท่านคิ้วของเซี่ยฟงย่นเล็กน้อยขณะกล่าวสหายข้าเพียงมีบัญชีกับมันเล็กน้อยหอลีเนงออี้ส่ายศีรษะเล็กน้อยก่อนกล่าวออกมาอย่างไม่ใส่ใจ เช่นนั้นท่านปล่อยให้ข้าจัดการกับชายผู้นี้ได้หรือไม่หอลีเนงออี้เพียงพยักหน้ารับแม้จะรู้สึกสงสัยภายในอยู่บ้างก็ตาม ขณะที่จูเยเว่กำลังตกตะลึงที่ชายผู้นั้นกลับกล่าวกับหอลีเนงออี้ด้วยความเคารพเสียงสั่นเครือของลี่อินกลับดังขึ้นภายในดวงจิต ทำไมมันถึงมาปรากฏตัวในที่แห่งนี้ได้เจ้ารู้ว่ามันเป็นใครแต่ไม่ทันที่จูเยเว่จะได้คำตอบร่างเบื้องหน้ากลับใช้พลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นบีบบังคับให้เขาไม่สามารถขัดขืน ดูเหมือนเวลาสำหรับอักขระข้ามมิติกำลังจะหมดลงหากยังอยู่ต่อคงยุ่งยากไม่น้อยที่จะเดินทางกลับเมื่อจักรพรรดิเซี่ยฟงกล่าวจบก็ได้นำพาร่างของจูเยเว่และหอลีงออี้จากไปก่อนที่จะปรากฏตัวอีกครั้งหน้าบานประตูที่เกิดจากอักขระของหอลีงออี้ที่ตอนนี้แสงพลังงานที่เปล่งออกมาเริ่มอ่อนลง เซี่ยฟงจึงนำพาร่างทั้งสองเข้าไปทันทีซึ่งมันมีลักษณะคล้ายอุโมงค์อันมืดมิดที่มีแสงสว่างอยู่อีกด้านหนึ่งที่ปลายอุโมงค์ เมื่อก้าวผ่านมันมาร่างของพวกเขาจะปรากฏภายในที่แห่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายตำหนักซึ่งภายในมีขนาดกว้างขวางราวกับสามารถบรรจุคนได้นับหมื่นคน ท่านหอลีงออี้เพื่อให้ท่านได้รับทรัพยากรและสถานที่ฝึกฝนที่ดีที่สุดโดยที่ผู้อื่นไม่สงสัยข้าจะรับรองท่านเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิไม่ทราบว่าท่านสะดวกหรือไม่จักรพรรดิเซี่ยฟงได้หันไปกล่าวถามความเห็นจากหอลีงออี้ด้วยความเคารพ เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้ารับจักรพรรดิเซี่ยฟงได้หลับตาลงครู่หนึ่งเมื่อมันลืมตาเพียงไม่กี่อึดใจร่างของชายผู้หนึ่งได้เร่งทะยานเข้ามาภายในตำหนักอย่างรวดเร็ว เทพศาสตราหุยให้ประกาศออกไปข้าจักรพรรดิเซี่ยฟงได้แต่งตั้งชายผู้มีนามว่าหอลีงออี้เป็นหนึ่งในผู้สืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิที่ข้าให้การรับรองน้ำเสียงที่กล่าวออกมาราบเรียบแต่กลับทำให้ชายผู้ถูกเรียกว่าเทพศาสตราหุยถึงกับแสดงสีหน้าตกตะลึงก่อนที่มันจะรวบรวมสติขึ้นมาก่อนกล่าว ท่านจักรพรรดิแม้จะเป็นท่านก็สามารถรับรองผู้สืบทอดตำแหน่งได้เพียงผู้เดียวเช่นเดียวกับเทพศาสตราทั้ง7หากท่านรับรองผู้ที่มีระดับพลังน้อยนิดเช่นนี้เวลาที่เหลืออยู่เพียง3 ปีไม่เพียงพอที่ท่านจะทำให้เขาแข็งแกร่งเทียบเท่าผู้สืบทอดคนอื่นๆอย่างแน่นอนเซี่ยฟงหาได้กล่าวตอบชายเบื้องหน้าที่ในอดีตเคยเป็นสหายตนก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นจักรพรรดิ กลับหันไปมองยังร่างชายหนุ่มที่เขาเสนอซึ่งหอลีงออี้ยกมุมปากยิ้มเล็กน้อยคล้ายเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะสื่อ นิ้วชี้ได้ถูกยกขึ้นมาก่อนที่ปราณกระบี่คมกริบสีม่วงจะถูกรวบรวมที่ปลายนิ้ว ความลึกซึ้งในกระบี่ระดับ9เสียงตกใจของเทพศาสตราหุยได้ดังก้องทั่วตำหนักแต่หอลีงออี้หาได้หยุดเพียงเท่านั้นร่างกายของหอลีงออี้เริ่มไร่รำกระบวนท่ากระบี่โดยใช้นิ้วมือแทนศาสตราซึ่งการเคลื่อนไหวของเขาแม้จะแลดูธรรมดาทั่วไปแต่กลับพลิ้วไหวจนคล้ายเป็นภาพเงาพร่าเลือนอีกทั้งยังสามารถเคลื่อนไหวได้พลิกแพลงอิสระยากที่จะสามารถคาดเดากระบวนท่าพร้อมกลิ่นไอความลึกล้ำที่สะกดให้ไม่อาจละสายตาซึ่งทุกกระบวนท่าแม้จะฟันไปในความว่างเปล่าแต่กลับทิ้งร่องรอยเสมือนอากาศถูกกรีดอยู่หลายอึดใจก่อนที่มันจะค่อยๆกลับเป็นเช่นดังเดิมซึ่งหากเป็นพิภพระดับต่ำเช่นก่อนหน้ารอบตัวเขาคงเต็มไปด้วยมิติที่ฉีกขาดเกิดขึ้นรอบตัว ความเข้าใจในทักษะศาสตราของเขาจูเย่ว่าดอไม่ได้ที่จะตกตะลึงอยู่ภายในเพราะตัวเขาที่ได้เริ่มสัมผัสความลึกซึ้งในศาสตราต่างๆทำให้ตนเองทราบว่ายังห่างไกลจากชายผู้นี้ซึ่งหากเขาต้องสู้กับอีกฝ่ายโดยพึ่งเพียงอาวุธย่อมต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน เป็นดัชนีกระบี่ที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายความลึกซึ้งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งนักยิ่งการที่อีกฝ่ายสามารถสร้างริ้วรอยให้แก่มิติของพิภพสวรรค์ทั้งที่ระดับการฝึกฝนที่อ่อนด้อยทำให้มันอดไม่ได้ที่จะกล่าวชื่นชมออกมา เจ้าคงเข้าใจแล้วสินะจักรพรรดิเซี่ยฟงได้ชำเลืองตาพร้อมกล่าวถามทำให้อีกฝ่ายถึงกลับกล่าวสิ่งใดไม่ออก เอาเถอะการแข่งขันชิงตำแหน่งผู้สืบทอดจักรพรรดิอีก3 ปีข้างหน้าจะทำให้เจ้าเข้าใจถึงความสามารถที่แท้จริงของเขาที่เจ้าไม่สามารถประเมินด้วยสามัญสำนึกทั่วไปจักรพรรดิเซี่ยฟงได้กล่าวออกไปอย่างมั่นใจเพราะผู้ที่เคยเป็นอดีตจักรพรรดิที่แข็งแกร่งย่อมสามารถผ่านปัญหาเล็กน้อยเช่นนี้ไปได้อย่างแน่นอน เทพศาสตราหอลีงอหุยพยักหน้ารับเมื่อได้ยินคำกล่าวของอีกฝ่าย เช่นนั้นข้ามอบให้เจ้าเป็นธุระในการจัดการที่พักและทรัพยากรที่ดีที่สุดให้แก่เขาเมื่อกล่าวจบหอลีงออี้ก็ได้ตามเทพศาสตราหุยออกไปทำให้ตอนนี้มีร่างของจูเยเวที่ลอยอยู่ด้วยพลังงานที่ผูกมัดร่าง เจ้าเป็นลูกหลานของเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ที่ได้หลบหนีไปยังพิภพระดับต่ำหรือเจ้าจะเป็นบุคคลสำคัญของเผ่าที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้กันแน่เซี่ยฟงที่หันมาทางจูเยเวได้กล่าวคาดเดาออกมา ลูกหลานที่หลบหนีเจ้าไม่ทราบช่างน่าแปลกใจจริงใจจริงหรือเจ้าอาจเป็นลูกหลานของผู้ที่แยกตัวออกมาเมื่อนานมาแล้วแต่ช่างน่าประหลาดยิ่งนักที่ข้าสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นของสายเลือดที่ไม่ด้อยกว่าชนชั้นผู้นำของเผ่าเช่นนั้นเจ้าย่อมไม่มีทางเป็นเพียงบริวารทั่วไปอย่างแน่นอนคงต้องมาดูกันว่าสายเลือดของเจ้าเป็นระดับใดและเจ้าพอจะมีประโยชน์ต่อข้าหรือไม่เมื่อกล่าวจบปลายนิ้วจูเยเวกลับเริ่มปรากฏหยดเลือดที่ถูกกลั่นออกจากภายในร่างก่อนลอยออกมาอยู่เบื้องหน้าของเซี่ยฟง หรือว่ามันคิดใช้เลือดของเจ้าตรวจวัดระดับความเข้มข้นของสายเลือดแต่ทำไมกันลี่อินกล่าวขึ้นมาด้วยความสับสนงุนงงตรวจระดับสายเลือดถูกต้องการตรวจสอบสายเลือดนั้นจะมีในบางเผ่าพันธุ์เช่นเผ่าพันธุ์ของเจ้ายิ่งมีระดับสายเลือดที่สูงเท่าใดสิ่งนั้นจะเป็นตัวกำหนดความสำคัญของเจ้าในเผ่าแต่ว่ามีสิ่งใดเช่นนั้นหรือข้าว่ามีบางสิ่งที่แปลกๆเพราะการที่จะตรวจระดับสายเลือดจะกระทำเฉพาะเพียงเผ่าพันธุ์ตนเองเท่านั้นเพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกทราบถึงการคงอยู่ของอัจฉริยะของเผ่าเพราะหากไม่ปกปิดเอาไว้อัจฉริยะผู้นั้นอาจถูกไล่ล่าสังหารจากศัตรูในขณะที่ยังไม่เติบโต นั่นหมายความว่าข้าอาจเป็นอันตรายถ้าเขาค้นพบความจริงขณะที่จูเยเว่กำลังรู้สึกหวั่นวิตกก้อนผลึกขนาดเล็กได้ปรากฏขึ้นมาบนฝ่ามือของจักรพรรดิเซี่ยเฟยงอเขาเริ่มที่จะนำหยดเลือดหลอมรวมเข้าไปกับมัน แต่ร่างดังกล่าวกลับหยุดมือเมื่อเลือดและแก่นผลึกห่างกันเพียงเล็กน้อยสีหน้าที่นิ่งเรียบกลับกลายเป็นประหลาดใจพร้อมหันไปมองยังทิศทางหนึ่งนอกตำหนัก เขากลับมาเยือนข้าในเวลานี้เช่นนั้นเรื่องตรวจสอบมันเอาไว้หลังจากนี้ก็แล้วกันเซี่ยฟงกล่าวพึมพำออกมา ตอนที่203ไร้ร่องรอยเอามันไปไว้ภายในที่คุมขังจักรพรรดิเซี่ยฟงได้กล่าวแก่ทหารที่เฝ้าอยู่เบื้องหน้าตำหนัก ทหารผู้นั้นได้พาตัวจูเยว่ออกไปจนถึงสถานที่ที่มีลักษณะเป็นทางลงไปใต้ดินตุ๊บเสียงร่างจูเยเว่กระแทกกับพื้นดินอันสกปรกของคุกใต้ดิน เฮ้อนับว่าเจ้าโชคดีไม่น้อยที่พวกมันขังเจ้าไว้ภายในคุกที่ใช้อาคมไม่แข็งแกร่งมากนักคงเป็นเพราะระดับพลังของเจ้าเสียงลี่อินได้กล่าวขึ้นมาหลังจากที่ได้ใช้สัมผัสสำรวจอาคมของสถานที่คุมขัง เจ้าทราบว่าที่นี่คือที่ใดจูเยเว่เร่งกล่าวถามในสิ่งที่เขาสงสัยออกมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อาจทำให้เจ้าไม่ทันสังเกตถึงความผิดปกติบางอย่างเมื่อจูเยเว่ลองตรวจสอบรอบตัวเช่นที่ลี่อินกล่าวเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานฟ้าดินที่เข้มข้นอย่างน่าตกตะลึงซึ่งแม้แต่ความเข้มข้นของพลังงานฟ้าดินในสำนักระดับสุดยอดของทวีปนภาครามเมื่อเทียบกับสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ต่างอันใดจากน้ำเพียงหนึ่งหยดจากมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ไม่เพียงเท่านั้นผู้คนที่เขาพบล้วนไม่สามารถใช้เวทตรวจสอบระดับพลังได้ หรือว่าที่แห่งนี้เขาลองคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่งดวงตาเริ่มเบิกกว้างขึ้นมาคล้ายไม่เชื่อในสิ่งที่ตนคาดเดา ถูกต้องที่นี่น่าจะเป็นดาวดวงหนึ่งภายในพิภพระดับสวรรค์และหากคาดเดาไม่ผิดคงเป็นดาวศาสตราสวรรค์ที่ปกครองโดยจักรพรรดิเซี่ยฟงอัญประกาศคู่ปรัชนีอัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่จูเยเวประหลาดใจไม่น้อยเพราะหลังจากที่เขาได้กล่าวถามไปหลงว่าอาจต้องใช้เวลาถึงหลายสิบปีเพื่อเดินทางผ่านพิภพระดับกลางและสูงมายังพิภพสวรรค์แต่กลับกลายเป็นว่าเขาสามารถเดินทางมาถึงทันทีหลังจากที่ออกเดินทาง เจ้าทราบว่ามันคือผู้ใดจูเยเวได้กล่าวถามออกไปอีกครั้งไม่เพียงที่เขารู้สึกประหลาดใจที่นางรู้จักอีกฝ่ายแต่ขณะที่กล่าวขึ้นมาเมื่อครู่เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเกลียดชังที่ซ่อนภายใน แม้ข้าอยากลืมก็คงไม่สามารถทำได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องกังวลในเวลานี้ตอนนี้เจ้าต้องรีบหาหนทางหลบหนีออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ซะก่อนไม่เช่นนั้นหลังจากที่มันตรวจสอบระดับสายเลือดของเจ้าข้าคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องที่ดีเป็นแน่จูเยเวพยักหน้ารับแต่เขาก็ยังคงรู้สึกสงสัยว่าจะออกไปจากสถานที่คุมขังแห่งนี้ได้เช่นไรเพราะเพียงผู้คุมที่อยู่ด้านนอกเขาเองก็ไม่น่าจะมีความสามารถเพียงพอที่จะรับมือ อย่างที่ข้ากล่าวในตอนแรกด้วยพวกมันที่ดูแคลนเจ้าจึงได้เอาตัวเจ้ามาขังในที่ที่มีอาคมป้องกันไม่แข็งแกร่งมากนัก อาคมที่ไม่แข็งแกร่งมากนักแต่จูเยเวกลับกล่าวขึ้นด้วยความสงสัยเพราะเมื่อเขาใช้ปราณสัมผัสกลับพบว่าอาคมพวกนี้ลึกล้ำเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ ไม่ต้องแปลกใจที่เจ้าจะไม่เข้าใจมัน เพราะอักขระเหล่านี้เป็นอักขระที่ใช้ภายในพิภพสวรรค์ ข้าจะถ่ายทอดความรู้พื้นฐานให้เจ้าทำความเข้าใจก่อน เมื่อกล่าวจบแสงสีเขียวที่เป็นดวงจิตของลี่อินได้ถ่ายทอดบางสิ่งออกมาให้จูเยเว่ซึมซับ ภายในตำหนักของจักรพรรดิเซี่ยฟง ร่างของบุรุษร่างหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามายังเบื้องหน้าตำหนักอย่างไม่เร่งรีบพร้อมรอยยิ้มที่ประดับบนใบหน้า จักรพรรดิเซี่ยต้องขออภัยที่ข้าไม่แจ้งแก่ท่านล่วงหน้าก่อนที่จะมา จักรพรรดิเหลยอข้ากับท่านรู้จักกันมานานหากท่านต้องการพบข้าจะมากพิธีให้วุ่นวายทำไมกันฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะข้าคงคิดมากเกินไป แล้วการที่ท่านมาโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าเช่นนี้ คงมีเรื่องสำคัญ ถูกต้องข้ามีข่าวสำคัญที่ต้องแจ้งแก่เจ้า ข่าวสำคัญ เจ้าคงทราบเป็นอย่างดีตั้งแต่ดาวดวงนั้นได้ถูกผนึกข้าก็ได้ระดมผู้ที่มีความสามารถด้านค่ายกลจำนวนมากเพื่อที่จะทำลายผนึกนั่นทิ้งซึ่งมาจนบัดนี้สุดยอดอาจารย์ด้านค่ายกลเพิ่งได้แจ้งแก่ข้าว่าอีกไม่เกิน4 ปีผนึกดังกล่าวจะถูกทำลายข้าจึงมาแจ้งแก่เจ้าให้เตรียมตัวเอาไว้ ผนึกนั้นจะถูกทำลายลงแล้วจักรพรรดิเซี่ยฟงกล่าวขึ้นมาด้วยความประหลาดใจก่อนที่จักรพรรดิเหลยอจะพยักหน้ารับ ได้เมื่อถึงเวลาข้าย่อมลงมือด้วยอย่างแน่นอนฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมเช่นนั้นเมื่อได้กำหนดเวลาที่แน่นอนข้าจะแจ้งแก่เจ้าอีกครั้งจริงสิเจ้าเคยบอกแก่ข้าว่าอาจารย์ค่ายกลต้องการแก่นโลหิตของเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์เจ้ายังคงต้องการมันหรือไม่เจ้าค้นพบคนของพวกมันแน่นอนข้าต้องการยิ่งหากเป็นแก่นโลหิตของผู้มีพรสวรรค์ระดับสูงอาจทำให้แผนการของพวกเราสำเร็จรวดเร็วกว่ายิ่งกว่าเดิมจักรพรรดิเซี่ยฟงพยักหน้ารับก่อนที่จะนำโลหิตของจูเยเว่ก่อนหน้าพร้อมศิลาผลึกออกมา เมื่อครู่ข้ากำลังตรวจสอบระดับสายเลือดของมันก่อนที่ท่านจะมาถึงพอดี เช่นนั้นข้าจะทดสอบมันเดี๋ยวนี้เมื่อผลึกก้อนนั้นได้ดูดซึมเลือดจูเยเว่เข้าไปมันได้ส่องแสงขึ้นมาครู่หนึ่งก่อนที่จะหม่นหมองลงไป แครกเสียงแตกร้าวได้ดังขึ้นพร้อมรอยแตกที่เริ่มปรากฏที่ตัวผลึก เกิดอะไรขึ้นกันจักรพรรดิเหลยอเริ่มย่นคิ้วขึ้นมาผลึกทดสอบก้อนนี้อย่างน้อยก็สามารถทดสอบผู้มีพลังสายเลือดของเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ที่ต่ำกว่าระดับ6หางได้แต่มันกลับแตกร้าวเพราะหยดเลือดเมื่อครู่หรือว่าดวงตาของจักรพรรดิเหลยอเริ่มเปล่งประกายขึ้นมาข้าเองก็คิดเช่นเดียวกับท่านชายผู้นี้เขาน่าจะเป็นผู้มีสายลือดอที่มีระดับสูงกว่า6หางรีบนำตัวเขามาเร็วเข้าเถอะจักรพรรดิเหลยอกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน จักรพรรดิเซี่ยฟงพยักหน้ารับก่อนที่จะสั่งการทหารของตนให้นำตัวจูเยเว่กลับมาอีกครั้ง หากได้ตัวชายผู้นั้นมามีโอกาสเป็นอย่างมากกว่าแผนการที่วางเอาไว้จะสั้นลงกว่าเดิมมากจักรพรรดิเหลยอได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแต่หลังจากที่ทหารยามผู้นั้นได้จากไปไม่นานมันก็ได้กลับมาอีกครั้งเพียงคนเดียวทำให้จักรพรรดิทั้งสองฉายแววสีหน้าสงสัย ท่านจักรพรรดิชายผู้นั้นตอนนี้ได้หายตัวไปจากที่คุมขังแล้วขอรับทหารยามผู้นั้นได้กล่าวด้วยสีหน้าเป็นกังวลเมื่อได้ยินในสิ่งที่ทหารยามรายงานจักรพรรดิเซี่ยฟงสีหน้ากลายเป็นเคร่งขรึมขึ้นทันทีก่อนที่มันจะหายตัวไปจากภายในตำหนัก ท่านจักรพรรดิชายผู้ดูแลสถานที่คุมขังได้ส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตกใจเมื่อเห็นร่างทั้งสองที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน พาข้าไปยังที่ที่คุมขังชายผู้นั้นเมื่อจักรพรรดิเซี่ยฟงได้เห็นสถานที่คุมขังจูเยเว่กลับต้องแสดงหน้าประหลาดใจเพราะภายในสถานที่คุมขังแห่งนั้นไม่เพียงไม่พบร่างของชายหนุ่มที่มันได้จับตัวมาแม้แต่ร่องรอยในการหลบหนีตัวมันก็ไม่พบแม้แต่น้อยอีกทั้งอาคมที่ใช้กักขังก็ยังคงทำงานอย่างสมบูรณ์ไม่ได้ถูกทำลายแต่อย่างใด เจ้าได้นำเขามาคุมขังยังที่แห่งนี้จักรพรรดิเหลยอดไม่ได้จึงกล่าวถามด้วยน้ำเสียงกดดัน ยกขออรับข้าได้นำเขามาคุมขังตามคำสั่งทหารของท่านจักรพรรดิขอรับผู้ดูแลห้องขังได้กล่าวมาด้วยความหวาดกลัวเป็นไปได้เช่นไรกันตอนที่204พื้นที่ฝึกฝนด้วยตัวมันที่ได้พบเจอกับอดีตจักรพรรดิกระบี่ชิงหยางและการมาถึงอย่างกระทันหันของจักรพรรดิเหลยอทำให้มันได้ตรวจสอบจูเยเว่เพียงผิวเผินเท่านั้น จักรพรรดิเซี่ยฟงได้หลับตาลงครู่หนึ่งก่อนส่งปราณสัมผัสออกไป เป็นไปได้เช่นไรกัน เพียงระยะเวลาสั้นๆกลับได้ออกนอกระยะปราณสัมผัสของข้า แต่ด้วยระดับพลังของเขา มันมีน่าจะเป็นไปได้ คำที่จักรพรรดิเซี่ยฟงได้กล่าวทำให้จักรพรรดิเหลยอที่อยู่ข้างๆแสดงสีหน้าสงสัยออกมา ข้ายังไม่ได้บอกแก่ท่านว่าข้าได้บังเอิญไปพบเจอเขาในพิภพระดับต่ำ ดังนั้นพลังฝึกฝนของเขาจึงอยู่เพียงมนุษย์ทั่วไปเท่านั้น เช่นนั้นทำไม ข้าเองก็ไม่ทราบเช่นกันบางทีเขาอาจมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ภายในร่าง เอาเป็นว่าข้าจะให้คนของข้าตามมาหาเขาอย่างสุดกำลัง เมื่อพบเจอเขาเมื่อใดข้าจะส่งขังแจ้งแก่ท่านอีกครั้ง ก็ดี เรื่องนี้ฝากให้ท่านจัดการข้าเองก็มีธุระที่ต้องเร่งไปจัดการ เช่นนั้นข้าขอตัวลา เมื่อกล่าวจบจักรพรรดิเหลยอได้ทะยานออกไปยังท้องฟ้าเบื้องบนในทันที ถ่ายทอดคำสั่งข้าไปตามมาหาตัวชายผู้นี้และนำมันกลับมาให้ข้าให้ได้โดยเร็วที่สุด จักรพรรดิเซี่ยฟงได้กล่าวขึ้นมา พร้อมสะบัดมือเล็กน้อยส่งบางสิ่งคล้ายแผ่นภาพล่องลอยไปในอากาศปรากฏเบื้องหน้าของผู้ดูแลสถานที่คุมขัง ร่างของจักรพรรดิเซี่ยฟงได้จากไป พร้อมผู้คุมขังที่เร่งออกไปแจ้งข่าว ครู่ต่อมาภายในห้องคุมขังได้ปรากฏร่างของชายแปลกหน้าที่แลดูหน้าตาธรรมดาไม่โดดเด่นที่สวมใส่ชุดเหมือนกับผู้ทำหน้าที่เฝ้าที่คุมขังที่เพิ่งจากไปขึ้นมาในห้องขังที่จูเยเว่เคยอาศัย ร่างชายผู้นั้นได้นำบางสิ่งที่คล้ายก้อนหินขนาดเล็กอยู่ในพื้นดินขึ้นมาอยู่บนมือก่อนที่จะนำเก็บเข้าไป เขาได้เดินไปที่หน้าประตูคุมขังก่อนที่จะใช้นิ้วมือสัมผัสไปยังอักขระที่ขวางกัน ครู่ต่อมาไข้กลดังกล่าวค่อยๆสูญสลาย เขาจึงได้ก้าวเดินออกมาอย่างไม่เร่งรีบก่อนที่จะเดินออกมาจากสถานที่คุมขังใต้ดิน ซึ่งด้วยความวุ่นวายของผู้คนที่ได้รับคำสั่งเร่งด่วนของจักรพรรดิ เฮอเสียงชายผู้นั้นได้รอบถอนหายใจยาวออกมาก่อนหันหลังกลับไปมองยังเบื้องหลัง ที่มีตำหนักขนาดใหญ่โดดเด่นเหนือยอดเขาขนาดยักษ์ที่สูงตระหง่าน ฮิฮิฮิประการเทพสงครามของเจ้าช่างสะดวกสบายเสียจริง เป็นเสียงลี่อินที่หัวเราะคิกคักออกมา เมื่อเห็นทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จากการที่ใช้ประการเทพสงครามแปรเปลี่ยนเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆภายในที่คุมขัง แล้วก็เซียนเทียนผู้นั้นช่างมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ถึงกลับมีทักษะปลอมแปลงตัวตนที่เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งพลังปราณในร่าง แต่ทักษะดังกล่าวก็ไม่ได้มีเพียงข้อดีอย่างเดียว เพราะเส้นปราณธาตุทั้งเจ็ดและพลังสายเลือดได้ถูกผนึกไปอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเขาสามารถใช้เพียงความสามารถพื้นฐานของจอมเวทได้เท่านั้น คือเวทตรวจสอบเวทค้นหาและกระเป๋ามิติ แล้วเจ้าจะทำเช่นไรต่อเซียนเทียนผู้นั้นกล่าวแก่เจ้าว่าหากใช้ประการเทพสงครามเพื่อออกจากดาวดวงย่อมถูกตัวตนที่แข็งแกร่งภายในดาวดวงสัมผัสได้อย่างแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นอาจทำให้เจ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ เพราะบันทึกสมบัติสวรรค์เกี่ยวกับประการเทพสงครามก็มีรูปลักษณ์ยามที่มันเปลี่ยนแปลงเป็นนาวาท่องอวกาศ หากข่าวที่เจ้าครอบครองมันแพร่กระจายออกไป ผู้คนทั่วทั้งพิภพสวรรค์คงได้แห่มารุมถึงร่างเจ้าอย่างแน่นอน และไม่ใช่เพียงเท่านั้นแม้แต่เพลิงครามพิสุทธิ์เจ้าก็ต้องไม่ให้ใครทราบการคงอยู่ของมันเช่นกัน เมื่อได้ยินลี่อินกล่าวออกมาจูเยเว่ก็ไม่รู้จะกล่าวตอบเช่นไรดี เพราะดูเหมือนตนเองจะได้ถือครอบครองระเบิดเวลาเอาไว้กับตัว แต่เมื่อเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ได้กล่าวออกมา คงต้องหาเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน แต่เมื่อจูเยเว่ได้แผ่ปราณสัมผัสผัดออกไป หน้าผากเขาเริ่มย่นขึ้นมาเพราะเขากลับพบว่าระยะตรวจสอบของเวทค้นหากลับแคบลงเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงผู้คนในระยะ มิติและพลังงานฟ้าดินในโลกนี้มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก การที่เจ้าแผ่สัมผัสออกไปจึงแตกต่างจากยามที่เจ้าอยู่ในทวีปนภาคราม เช่นนั้นคงทำได้เพียงเดินไปข้างหน้า จูเยเว่ได้เดินทางไม่หยุดพักระหว่างทางเขาได้เข้าไปหาทุกคนภายในปราการเทพสงคราม ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ทุกคนไม่น้อย แต่เมื่อจูเยว่อธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างให้ฟัง แม้จะตกตะลึงที่ชายเบื้องหน้าคือจูเยเว่แต่ที่ตกตะลึงยิ่งกว่าคือการที่พวกมันกลับมาถึงพิภพสวรรค์แล้วในตอนนี้ โดยเฉพาะไปหลงที่สีหน้ากลายเป็นน่าเกลียดเพราะการที่มาถึงพิภพแห่งนี้โดยเร็วหาใช่เรื่องดีแม้แต่น้อยเพราะตัวมันคิดให้จูเยเวได้ฝึกฝนระหว่างเดินทางจนมีความแข็งแกร่งที่เพียงพอเสียก่อนที่จะก้าวข้ามมายังพิภพสวรรค์ยิ่งเมื่อทราบถึงอันตรายที่จูเยเวได้เผชิญระหว่างที่มันอาศัยอยู่ในปราการเทพสงครามตัวมันก็ยิ่งหวั่นวิตกกังวล ฮือฮือฮือเจ้านี่ช่างขี้กังวลไม่เปลี่ยนเสียงเซียนเทียนได้ดังขึ้นพร้อมร่างที่ปรากฏออกมาจากมิติพร้อมหันไปกล่าวแก่ไปหลงทำให้มันมีสีหน้าชะงักค้างไปเซียนเทียนจึงได้กล่าวออกมาอีกครั้ง แม้จะนับว่าเป็นอันตรายอยู่บ้างที่มาถึงพิภพแห่งนี้โดยเร็วแต่สำหรับผู้ครอบครองปราการเทพสงครามนับว่าเป็นโชคอย่างหนึ่งท่านเซียนเทียนได้โปรดอธิบายจูเยเวเร่งกล่าวออกไป เซียนเทียนยิ้มเล็กน้อยก่อนพยักหน้ารับภายในปราการเทพสงครามมีพื้นที่พิเศษที่สามารถเปิดใช้งานได้เพียงผู้เป็นเจ้าของระดับ7ดาราขึ้นไปเท่านั้นส่วนเจ้าที่ผ่านระดับ9ดาราย่อมไม่มีปัญหาอันใดที่จะใช้งานพื้นที่ที่ว่าเมื่อกล่าวจบพื้นที่เบื้องหน้าเริ่มปรากฏประตูบานหนึ่งขึ้นมา เมื่อจูเยเวและทุกคนตามเข้าไปต่างแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงเพราะมันมีลักษณะคล้ายพื้นที่ป่าเขาขนาดใหญ่ที่มีทั้งน้ำตกภูเขาและท้องฟ้าที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายงดงาม นี่มันเจ้าคงสัมผัสได้แล้วว่าพื้นที่แห่งนี้มีความเข้มข้นของพลังงานฟ้าดินมากกว่าภายนอกถึง10เท่าดังนั้นการที่เจ้าฝึกฝนอยู่ภายในที่แห่งนี้ย่อมรวดเร็วเป็นอย่างมากและยิ่งถ้าเจ้าสามารถนำปราการเทพสงครามเข้าไปยังพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของพลังงานฟ้าดินที่สูงขึ้นก็ยิ่งทำให้พลังงานฟ้าดินในพื้นที่แห่งนี้เพิ่มขึ้นอีกด้วยอัญประกาศคู่ปรัชนีอัศเจรีอัศเจรีอัญประกาศคู่ทุกคนต่างแสดงสีหน้าตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งที่เซียนเทียนกล่าว ถ้าเช่นนั้นหากข้าคิดอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้จะได้หรือไม่ไปหลงที่อยู่ไม่ห่างเร่งเอ่ยถามขึ้นมาเพราะนี้เป็นครั้งแรกที่มันได้ทราบถึงการมีอยู่ของพื้นที่แห่งนี้เช่นกัน แน่นอนว่าหากผู้เป็นเจ้าของปราการเทพสงครามอนุญาตย่อมไม่มีปัญหาแววตาของทุกคนที่ได้ยินต่างเป็นประกายขึ้นมา หลังจากจูเยเวให้ทุกคนย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ฝึกฝนแต่ละคนต่างสร้างพื้นที่พักของตนเองในพื้นที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วเมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วจูเยเวจึงออกมาภายนอกปราการเทพสงครามเพื่อเดินทางต่ออีกครั้งเพราะเขาคิดจะแบ่งเวลาฝึกฝนและหาข้อมูลข่าวสารไปด้วย